วันนี้ป้าจะทำไก่รวนน้ำปลา นี่ไก่ป้า ห้าร้อยกรัม นี่สามเกลอป้า สามเกลอเทียมพริกไทยรากผักชี แล้วก็ เครื่องปรุงมีน้ำปลา ซอสฝาเขียว ผงปรุงรส อันนี้ไว้แต่งหน้าผักชีนิดหน่อย เดี๋ยวไปดูป้าทำนะจ๊ะ ผัดสามเกลอจ้ะ เสียงแทรกไม่จะว่าป้านะข้างบ้าน ข้างบ้าน ทำอะไรก็ไม่รู้ ผัดสามเกลอจ้ะ หอมนะใส่ไก่จ้ะ ใส่ที่สะโพกนะ ใส่น้ำปลาลงไปก่อนจ้ะ ซอสจ้ะ ผงปรุงจ้ะ ผงปรุงจ้ะ แล้วเราก็คนไปเรื่อยๆผัดไปเรื่อยๆแล้วก็ซึมเข้าไปเดี๋ยวน้ำไก่ออก เข้าน้ำเข้าเนื้อไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวขอชิมหน่อย ขอชิมรสชาติก่อนนะ ว่าเดี๋ยวน้ำไก่แห้งแล้วชิมยาก ชิมตอนนี้เลย เดี๋ยวป้าขอล้างทัพพีไอ้ตะลิ ช้อนตักกระเทียมก่อน เดี๋ยวแห้งแล้วจะชิมลำบากชิมน้ำจะได้รู้ เค็มแล้วจ้ะ รีไฟนะ ถ้าใครอยากให้สีเข้มสวยก็ หยอดซีอิ๊ว ดำหน่อยเด้อ อยากได้สีเข้มๆหน่อยนะ หมด <laughs> เคี่ยวไปก่อน พักพักมือมั่ง คนมากเมื่อยไหล่ ถ้าเราจะแล่เขาก็ สุกง่ายแต่แบบ พอเหลือแล้วจะแข็ง ถ้ามีกระดูกอยู่เนี่ยมันจะนิ่ม นิ่มหน่อย แต่เขาก็จะสุกยากเราหน่อย เราต้องใจเย็นๆ คั่วไปเรื่อยๆ ไก่ก็จะมีน้ำเนาะ ถ้าคนโบราณจริงๆยังไม่ใส่เครื่องปรุงเลยนะนะ ใส่แต่น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลปี๊บน้อยเองก้อนน้อยๆแค่นั้นแหละ ผงปรุงผงปรุงไม่มีหรอกคนโบราณโบราณ สมัยป้าเด็กๆไม่มีของพวกนี้นะ พ่อแม่ทำให้กินไม่มี นี่เรามาประยุกต์นะ ยังมาใส่เครื่องปรุงนู่นนี่เนาะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวป้าขอตักก่อนนะ ตัก ตักจ้า ใครจะแล่ก็ได้นะ แต่ป้าเอาทั้ง เอาทั้งดุ้นเลยไม่ได้แล่เลย สับสับสับเอา นี่จ้ะ จะรวนให้แห้งเลยก็ได้นะ แต่ป้าว่าประมาณเนี้ยมันจะ คลุกข้าวเด็กชอบ เมนูเด็กตามใจเด็กนะเนี่ยเมนูเนี้ยเด็กๆชอบ เดี๋ยวป้าจะแต่งหน้าด้วย ผักชีจ้า เพื่อความสวยงามนะจ๊ะ ขอแต่งผักชีนิดหน่อยนะจ้า นี่จ้ะ มานี่จ้ะ เสร็จแล้วจ้า ไก่รวนน้ำปลาป้า เป็นกับข้าวได้กับแกล้มได้กินข้าวต้มข้าวสวยได้หมดเนาะ เมนูเด็กชอบ ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ป้าด้วยนะ ขอบใจนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า จบคลิปแค่นี้นะ